กำแพงบ้านของเศรษฐีนี่ทำประตูซุ้มประตูเหมือนเหมือนทางเข้าในวัดนี่สี่ทิศแต่ละตแต่ละทิศที่ม,<า>มีประตูซุ้มประตูนี่จะทำสารพระกูมไว้ให้เทวดาอยู่คนอินเดียเขาเชื่อพระเจ้าเขาตเลี้ยงเทวดาจึงมีคำกล่าวที่พระพุทธเจ้าสอนว่าปัญจพลีกัตตาหติวิธีใช้ทรัッ์ เลี้ยงตนเองอยู่เป็นสุขเลี้ยงบิาดามารดาบุตรภรรยาสามีท่ากรรมกรอยู่เป็นสุขหลังจากนั้นทำความปลอดภัยให้แก่ตนเองโสดหิงอตานังกรตุติเอาเงินนี้ทำให้เกิดความปลอดภัยแก่ตนเองเอาไปฝากไว้ฝังไว้ตรงไหนก็ได้หลังจากนั้นจงทำพลีพลีนะคือสิ่งที่ได้มาด้วยกำลังเนี่ย เอาไปมอบให้ห้าอย่างปัญจักภรีกัตาหูติหนึ่งทำบุญอุทิศให้แก่ผู้ที่ตายไปที่มีบุญมีคุณปุพเพเปรตปีสองญาติพีเลี้ยงญาติพี่น้องของตอนเองคนไหนขาดแคลนลำบากให้เขาได้พึ่งพาอาศัยเราต่อไปภายหน้ามันอาจจะได้อาศัยเขาสาม ทพลีเขาแปลว่าเอาไว้ต้อนรับแขกแต่จริงๆแล้วอาตมายังไม่แล้วใจอย่างนี้ิถีติถีเนั่นแปลว่าวันแปลว่าวัน,ว,ว,นว่าคืนอ่ะแปลว่าไม่พลีรืรืว่ามอบไว้สำหรับวันที่เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่างนี้น่าจะชัดเจนกว่าส่วนหนึงเอาไปฝากธานาคารคือฝังดิม สมัยก่อนเขไม่มีธนาคารนะเขาฝังดิบแต่จะเอาไปฝังหมดเอาไว้ในเพื่อเจ็บง้ปวดท้องอยังคำกลางคืนเจ็บไข้ไ,ได้พยาธแต่เขาแปลว่าเอาไว้รับแขกก็ไม่เป็นไรจบดีซีราชพลีมอบให้พระราชามหากษัตริย์เสียภาษีบำลุงรัะแว่นแว้น เฉลี่ยสิ่งที่ตนเองมีได้มาโดยถูกต้องแก่เพื่อนร่วมประเทศร่วมวัดเพราะฉะนั้นเมืองไทยเรานดีๆนะใครมาทําบุญให้วัดออกไปอนุโมทนาบัตรไปยกเลิกภาษีเมืองไหนมีเมืองนี้มีนี่ชื่อว่าเจ้าหน้าที่บ้านเมืองที่ออกกฎหมายนี้มาเนี่ยยังรู้จักคำสอนของพระพุทธศาสนาแต่ไม่แน่นะ ต่อไปนี้มันอาจจะออกยกเลิกเลยอนุโมทนาบัตรไม่มีการยกเลิกภาษีเสร็จเองศนะาสนาของเราก็หมดฝุยไปอีกสุดท้ายเทวตาพรีไว้เส้นสวงเทวดาเอาไว้บูชาเทวดาซึ่งเขาเชื่อมาแต่ก่อนพระพุทธเจ้าของเราไม่ใช่เป็นนักขัดคอขออนุโลมได้ก็ดี ไม่ต้องไปทะเลาะกับบ้านกับเมืองเขาหรอกอัฏฐจินตาวัสนุขาแต่ที่นี่เทวดานั้นมีหลายระดับเยเยสังเทวตานางปูชิตาอะไรก็ได้ที่เขาบูชาอันนั้นเป็นเทวดาจึงมีงูมีควายเนี่ยเป็นเทวดาทัางนั้นในอ,อินเดียอนณาถาบินที่กเกษตรถีท่านยังไม่ได้นับถือพระพุทธศาสนาท่านก็ปลูกสารพระภูมิไว้สี่ทิศ ที่นี้ต่อมาท่านเห็นว่ามันมากไปมันเลี้ยงยากเอาไว้ข้างเดียวตั้งสารพระภูมิไว้ทางด้านทิศตะวันออกทางเข้ามาอยู่ในซุ้มประตูพอท่านมานับถือพระพุทธศาสนาสร้างวัดสร้างบามามโมทเงินเป็นแปดสิบกดพระพุทธเจ้าพระสงฆ์เทียวเข้าบ้านของอนาถาบินทิกเกเศรษฐีนี่เทวดามันกลัว มันอยู่ในซุ้มประตูอพอพระพุทธเจ้ามาพระภิสุมามันลงมันอุ้มลูกอุ้มล้านมันลงก็น้อยใจเลยเทวดาเมื่อพระพุทธเจ้าพระสงฆ์เข้ามาแล้วพวกเทวดาทั้งหลายอนณาถาบินที่กเกษตรีีลืมไม่สนใจอีกแล้วมันไม่ได้ช่วยอะไรเราเลยก็เอาเงินทุนทรัพย์ของท่านนี่ มาเชิดชูพระศาสนาเพื่อพดุงทำจันโลงโลกหล่อเลี้ยงธรรมแก่สังคมท่านก็เลยคิดว่าเงินที่เรามีอยู่นี้เราหามาได้โดยชอบทมเราจะทำเป็นสังฆกรณะวสิกตาจริยาจะเอามาช่วยสงนี้อนุเคราะห์โลกแล้วแต่ท่านจะเห็นสงควรจะเลี้ยงงูสงอย่างน้อยวันละห้ารอยองค์ไม่ขาดเอาไปเอามาเงินหมดปวย ตรงนี้พระพุทธเจ้าเริ่มมองเห็นความสาคัญนะปรับอาบัติพวกเราเหลืองๆนี่นะถ้ารับไม่เลือกนะเพราะฉะนั้นพี่น้องทานเยอะๆเนี่ยจะมาเป็นห่วงแล้วเมื่อฮอดบ้านบ่อล่าป่านนี่ไปจกทองนั่นทงนี่ไปไปไวมากยาสู่ท่านหลายท่านเสืยอเสียงสิเอายังมาเรียงมามเบิงหนาเบิงหลังจบเจือสัก่อนบ่เดือดร้อนบอ สัทธายวัตติโพเคนะหายติสธาเพิ่มขึ้นมากเพิ่มขึ้นแต่โพค่าลดลงลดลงเมื่อบุคคลนั้นเข้าถึงทำระดับโสตปฏิยังค่าโสดาบันยอมทุกยอมยากนะพระพุทธเจ้าให้สังเกตอย่าเอาของเขานะถ้าเขาจนจนเขาให้ทานเท่าไรเขาให้ต้องดูต้องรับผิดชอบอาตมาจำได้ตอนเด็กๆ แม่อตมาเนี่ยตัวการดีเนี่ยกินแซ,แซ่บๆพน่นใจห,ห้องกินเจือเขียอเสียงไหวยางดีผุนหอ,อยไหวยางไปใกล้พ่อปานไม่งอดตอดเพนันมึงจะไปใกล้ของครูได้ครูจะเอาไว้ถ้าใส่ถ้วยอ้จากในนอ,อีแมลล่อนอประเัรนข้าจอบมาแพเงินทองของมีค่าเอาไปบูชาเอาไปใส่ ังลูกนิมิตเอกลูกเอกบ้านเ้าบวยยอนบือสิมบ่มีหยังมากลุ่มแก่เาเงินหัวหนามอยู่ในข้อลูกแต่ก่อนนั้นเงินหัวหนามเงินฝรั่งเศสมายึดประเทศลาวเขาใช้เงินหัวหนามได้ข้ามมาก็เจาะรูก็ห้อยคอให้ลูกเขาจะผัดตัวกันเป็นแต่คนไต้กี่ผีหัวหนามนีน่ผีใหญ่กระฉันขันบักหัวหนามอ,อยู่ข้อเด็กน้อยแต่ผีใหญ่ามาแขนคอ อาตมาก็ได้ตัวเบอร์เลอร์เลยไม่แพงแบงบเง,งินหัวน้ำอันนี้ห่อนมือเขามาแพร่บุหรื่มากลุ่มแกเอาอยู่ในคอเขาเนี่ยอิ่มให้แม่ไปท่านบบาสักบักหลาสร้างนาจังโบอึดเอาหลายกว่าเขาบ่บ,บ่ให้เจ้าว่าฉันกลุ่มญาติไปท่านนะคอยให้น้ำอยู่สามมืองเงินหัวน้ำคอยนี่คือคือพระพุทธเจ้าให้พระเราสังเกต ตูนั้นเป็นเสขะสมมุติคือเขากำลังศึกษาธรรมจนมีศรัทธายอมหมดยอมสิ้นขอให้พระสงเอ่ยปากมาเพราะฉะนั้นภิกษุปไปขอสิ่งของจากเสขะสมมุตตะกูลเมื่อได้มาไม่ดูหน้าดูหลังเขากำลังจนจนนี่บางทีกำลังจะกินเข้าปากเอาออกมาทันแจ๊งจากปากรูกปลารลานมาปรับอบัติปฏิเทศนิยะ พวกเรานี่ก็ดูดูกันหน่อยนะโมเมนเอื้เอาเอื้นเอา,เอา,เอาดีไม่ไง่คยว่ามีเงินเมื่อบ้านจ่อยได้สบอกไเมื่อหอนบ้านหอนเงินสะกอนเบิ่งพ่อเป็นไปได้จังออกปากล้งคนก็ขึ้นยูขึ้นหนาขึ้นหลังพระพุพธเจ้าเข้าซ้อนให้มีปัญญาแต่อนาถาบินที่เกษตรีนี้เข้าถึงทำระดับโสตปัตยังฆาโสดาบันทานจนหมด ยากจนได้บาตนี่เทวดามันก็จ้องอยู่เพราะว่าทานให้แต่พระไม่เลี้ยงเทวดาเลยสารพระพง์กระพมิมลืมหมดเสร็จแล้วเป็นอย่างไรวันหนึ่งพระพุทธเจ้าขึ้นมาเป็นประธานฉันอยู่ที่บ้านอาหารไม่ดีข้าวต้มข้าวปลายนะข้าวสารสวยๆก็ไม่มีเงินซื้อแล้วมันจนพาลูกน้องกินข้าวปลายเกวียน เสร็จแล้วก็ต้มผักดองผักพระอูมผักเสี่ยนผักหลเนี่ยเอาไปถาวายพระพุทธเจ้าพระสงฆ์พระพุทธเจา้ดดจาท่านก็รู้อยู่ดอกแต่ท่านถามคือห่างบอดีเดี๋ยวนี้ในตระกูลของท่านยังยินดีให้ทานอยู่ยหรือท่านมาบอกผมไม่เคยอิ่มผมไม่เคยเต็มผมมีความสุขมากเมื่อได้เห็นพระสงฆ์มูใหญ่ผมให้ทาน ว่าบัตนี้ทานมันไม่ปาดนี้กองหมดไปแล้วผมคงไม่ได้บุญมากเหมือนแต่ก่อนผมมีแต่ข้าวปลายเกวียนเป็นที่หนึ่งน้ำต้มน้ำผักดองผักพระอูมเป็นที่อันนี้พูดสำนวนโบราณไปว่าบ่ามียังกูเมื่อนี่เบิดแล้วญาติ็ได้บุญคือเก่าแล้วคนหน่อยนี่ เขาต้มเขาปลายต้มกับสมพักเสียนมือนิแล้วทานเดี่ยมพระหลๆไล่เนี้ยก็ะดายพระสัมพุทธผู้ได้เจ้าก็เลยบอกว่า,วาการให้ทานของท่านนั้นประมาณค่ามีได้นัตถิจิตตังขสั้นนำหิอป,ปกานามาทักกินาทักกินาทานของท่านที่เลื่อมใสยอย่างยิ่งบุญนี้ไม่น้อยเลยหาประมาณไม่ได้เวลามะพามรวยที่สุดในโลกเลี้ยงคนในชมพูทวีปนี้ เก็บเดือนเต็มๆมาให้คนท,ทนําไร่ทํานาสองปีคนหมดทาวีปหรือเลี้ยงคนเดียวแต่เขาไม่ได้บุญมากเท่าข้าวต้มปลายเปียนกับน้ําผักพระอุ่มของท่านเพราะอะไรทักษินเนยะบุคคลของเขาไม่มีศีลไม่ทาอะไรเลยเขาให้ทานเล่นโกโก้ท่านอาจจะแปลกใจว่าเวลามะพร้ามนั้นคือใครเรานี้เองสมัยหนึ่งเราเกิดเป็นเวลามะพร้าว รวยมากเพราะเหตุแห่งการให้หาทานท่านสะซ่ายยายอย่างท่านโลเลไปว่าเจ้าของมีวานไปหลวงริเดเลอกยิ่งเลยบาทเนี่ยเสร็จแล้วก็เลยปื้มใจเทวดามันนั่งมันนั่งอยู่ที่สารพระภูมิที่ซุ้มประตูมันได้จังหวะพอดีมืองบาทเนี่ยวะฉันทีแรกตั้งใจจะเตือนเศรษฐีอยู่แล้วว่าทานกับสมณะล้นโลนเนี่ย ไม่ได้อะไรเลยมีแต่เสียมีแต่หมดแต่แต่ยังเกรงใจพอวันนั้นได้ยินเสียงโต,ต้ตอบสนทนากับพระพุทธเจ้าแล้วได้จังหวพะพอดีพระพุทธเจ้าลงไปแล้วกลางคืนก็มาปรากฏกายในห้องนอนเศรษฐีก็เลยถามว่าใครใครนะเข้ามาในห้องนอนเทวดานั้นก็บอกว่าข้าพระเจ้าอยู่ที่ซุ้มประตูของท่าน ท่านมาทำไมอยากจะมาเตือนท่านเดี๋ยวนี้ท่านมองไปแต่ข้างหน้าแต่ท่านไม่เคยแลคืนข้างหลังเลยเพราะอะไรหรือท่านมองคืนข้างหลังสิตั้งแต่สิบปีย้อนหลังไปนู่นท่านมีแต่ความร่ำรวยทำอะไรรวยเป็นกอบเป็นรรํำแต่บัดน,นี้ท่านมองไปข้างหน้าสิข้าวต้มปลายปลายเกียนกับผัก ส้มผักพระอูมทรัพย์ของท่านหมดสิ้นไปพินาศไปชิบหายไปเพราะอะไรท่านมองคืนหลังสิแต่ก่อนท่านเคยให้เทวตาพรีเทวดาเช่นเราท่านเคยมอบของให้ทุกวันทุกวันท่านเคยเลี้ยงท่านเคยบูชาแต่บัดน,นี้สมณะโคโดมและลูกศิษย์ของสมณะโคโดมผู้นุ่งเหลืองของ่มเหลืองผู้ มีศีสโลนเที่ยวเข้าเที่ยวออกทรัพย์สมบัติของท่านทีหน้าประโยชน์อะไรกับการเลี้ยงดูสมณะล้นหล่านะั้นท่านอยากรวยอีกอย่างเก่าไหมท่านคืนมาเลี้ยงดูเทวดาอย่างเราสิอวันนี้พวกเรายัางบูชาสารพระพรมอยู่รวยไหมล่ะเทวดานักเลงก็มีนะอนาาถาบินที่กเกษตรีลุกขึ้นเลยชี้หน้าเนี่ย อเปหิเทวเตเตหิใสหัวงไปให้พ้นนี่ถ้าเข้าถึงทำระดับโสดาปฏิยังข้าเนบริยานเทวดาเต้เลยนี่บริออนซ่อนซากนี่แต่เทวดามาต่ามาไว้เราเท่านั้นนี่เป็นเครื่องวัดนะเครื่องวัดภูมิทำระดับโสดาบันเดี๋ยวนี่อยู่ในวัดกลยมีห่านผีผอมได้เลี้ยงผีก็มีหลังวัด กัยยยนย่างย่งยานผียิ่งสิย่านผีปอบเขาอย่โอ้ยจะมันเป็นหายปานันบ้ไปเท่านนี่ใสหัวหนีให้พ้นบอกคนใช้เลยไปเผาทิ้งมันอยู่ใสวะท่านเทวดาตัวน,นี้ร้องให้ไปหาเหิสักหลักเมืองที่เมืองสาวัตถีไปเล่าเรื่องให้ฟังบ่าข้าพเจ้าไม่มีที่อยู่อีกแล้ว ขอท่านจงไปช่วยข้าพรเจ้าไปพูดกับเศรษฐีไปขอขมาโอ้พระชันมาเฮศักด้ังมึงไม่ได้ไม่ได้อย่างท่านปทุศร้ายผู้มีศีลมีธรรมเช่นนั้นเราไม่กล้าดอกเราก็คลัวนุ่นไปหาเท้าจตโกกุโรกบาลไปหาเท้าจตโกกุโรกบาลทั้งสี่บอกโอยไม่ไหวเทวดาทั้งหลายน้อมเสียงอภิวาทบุคคลผู้ มีศรัทธามีศิลมีจาคะมีปัญญาถึงโสตปฏิยังฆะอย่างนี้ท่านไปพูดทำไมเราจะบอกท่านจงไปหาพระอินเพื่อพระอินทจะช่วยท่านได้ให้มาขอร้องขอขมาขึ้นไปหาพระอินอีกเล่าให้พระอินฟังพระอินบอกไม่ได้แม้เราก็ไม่กลา้าแต่เราจะบอกอุบายให้ท่านท่านจงทำทันทักอําลงโทษตนเอง แล้วจึงไปขอขอมาลงอย่างไรเศรษฐีเป็นผู้เข้าถึงธรรมไม่มักถ้อยมักความไม่ทะเลาะใครดอกสังเกตดูท่ามถึงศินถึงธรรมระดับนี้เถียงคนอื่นก็ไม่เก่งเคยเถียงเก่งๆเศร้าไปเขีข้านเถียงถือของเจ้าเศร้าซักขออนยอมผัวเมียถ้ามีธรรมระดับนี้เลิกทะเลาะกันหมดโอกาสทะเลาะกันมีแต่แพ้กัน เรามาแพ้ก,กันเถิดยอดรักเจ้าหนากับแพร่ทองปุ้งปุ้งกันเท่านั้นคนธดอ้นาเข้ามันบ่ยโยมแพ้ก,กันบ้านนี่มีจะไข่เถือกผู้เดียวพี่กันเทียงกันถ้าเข้าถึงทำระดับนี้ไม่มีโอกาสทะเลาะจาคะแม้จะถูกแค่ไหนก็ตามพูดโดยเหตุผลไม่รู้เรื่องยอมจาคะไหลจอดออกไปพูดไปมันจะลา คนโกงมายืมเงินเศรษฐีไปสิบแปดโกดท่านจงตัวแปลงเพศเป็นสมียนแล้วไปทวงเอานี้สิบแปดโกดนั่นเขาโกงไปฟ้องไปทวงให้ได้ด้วยเทวานุภาพของท่านเศรษฐีมีทรัพย์อยู่สิบแปโกดฝังไว้ที่ริมฝั่งแม่น้ำอจิรวดี น้ำเซาะตะลิ่งพังหายไปในแม่น้ำท่านจงไปเอาคืนมาให้เขาเศษทีร่วมหุ้นค้าขายทางทะเลเรือสำเภาแตกสิบแปดโกดศูนไปในน้ำไปเอาคืนมาเป็นจกาโกดบานในสิบแปดสามตากไปห้าสิบโกดห้าสิบสี่โกดนั่นก็คือห้า รอยสี่สิบล้านถ้าท่านทำอย่างนี้แล้วจึงไปปรากฏกายต่อเศรษฐีแล้วก็ขอขามาว่าได้ทำทันตก,กรรมจงนำเงินนี้ไปใส่ยุ่งใส่ช้างของเศรษฐีให้พอเซปรากฏกายแกเศรษฐีในกลางคืนในห้องของท่านเศรษฐีข้าพเจ้าได้ทำโทษลงทันตก,กรรมแก่ตนเองแล้วข้าพเจ้าผิด ที่บอกให้ท่านเลิกทําบุญทําทานเลิกนับถือพระสมณโคโดมบันนี้ทรัพย์ของท่านข้าพระเจ้าเอามาให้หมดแล้วที่เสียไปห้าสิบสี่โกดเศษีีลุกไปดูเต๊มีเงินเกลือบอกว่าเรายังยกโทษให้ท่านไม่ได้ท่านต้องไปกับเรานู่นเชตะวันไปหาพระพุทธเจ้าสะก่อ ให้พระพุทธเจ้าเทศให้ฟังจนเทวดาตนนี้ได้เปลี่ยนใจมาเป็นเป็นเทวดาสมานที่ถิได้กล่าวเราว่าพุทธทังสารนังขจามิเข้าถึงพระตัตนตไัยอย่าลืมนะเทวดาเขาก็เป็นได้ศาสนาอื่นเขาก็ให้ฐานพี่น้องมุสลิมพี่น้องคริสเตียนเขาเป็นได้เทวดาในชั้นชะกามาวจรน,นี่ตั้งแต่ชั้นธรรมดานี่ขึ้นไปจนถึงนู่นถึงพระนิมิตสวัสดิ แต่เทวดาเหล่านี้ก็ยังมีกิเลสมันกับคนหมดบุญก็เวียนมาใหม่ไม่มีความประเสริฐเท่ากับมนุษย์ผู้เข้าถึงโสดาบันจึงบอกว่าเทวดาทั้งหลายก็ไม่สามารถจะเคลื่อนเขาออกจากพระสธรรมนี้ได้พวกเราเป็นอย่างไรเดี๋ยวนี้ยังมีสารพระภูมิอยู่ไหมอ่ะเมื่ออนบ้านนี่ถ้ามีความแป้วกล้าทางจริยะธรรมเข้าถึงธรรระดับนี้มือเซอินสะเดอ้์วาสัน ไปหาอยู่กินผู้เดียวเด้อเวชันเฮือนคอยกระเฮ็ดให้เจ้าเสาเดียวหนึ่งจ้าไปเฮ็ดเอาสิบซั่นผู้เด้อเวชันไปวเวชันหรือไปจากไปบอกเวชันถ้าไปจากไปก็อยู่น้ำกันนี้อย่าหายอย่าหยางเด้อหักแพงกันเด้อเป็นมูเป็นเพื่อนกันเด้อพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าให้เป็นสหายปูเชติมาเนติ มานิมันติหนังปูเชติปูชิมันติหนังเมื่อเทวดาได้รับการนับถือเขาจะนับถือเราตอบเมื่อเขาได้รับการบูชาเขาจะบูชาเราตอบแต่ไม่สยบถือว่าเป็นมู่กันหันมอยู่ในเฮือนกันยูนนีเดอร์หันยูดีหันย,นยูนีเดอร์หันวดีระเขาสิไรนี้ไดว้ว่าฉัน มันเป็นเสืหาแต่หัวหมูหาแต่หมากไม่ไปตั้งเอาไปให้อีพ่ออีแม่เจ้าของคนกินเนี่ยมันแซ่บโอ้ยบูชาเทวดาจนไฟไหม้เฮื่อนอำเภอะวันอนนิวาสไฟไหม่เพิ่อนข้าด้ต่จุดทูบจุดเทียนบูชาไหลเจ้าของหนีลืมเทวดากับบ่มอดหายเลยบาทนี่แฮงแดนหนีกอนมุน ที่เรามาที่นี่เราไม่ค่อยได้จุดธูปจุดเทียนเพราะมันเสียเวลาอยากจะบอกท่านทั้งหลายนิเพพระปรารามนี่ไม่จําเป็นต้องเอาธูปเอาเทียนมาบูชามาถวายธูปนั้นมันทําลายบรรยากาศนะมีพิษนะต่อไปนี้พระสงฆ์ต้องระวังอาจจะตายเอาง่ายๆเดี๋ยวนี้มีพิษนะ คนต่างศาสนาต่างลัทธิอยากจะฆ่าเราเขาไม่ได้ยากเลยเอาทูบนี้มาถาวายรู้ไหมวันในนี่มีอะไรจุดขึ้นทีเดียวหาวงาจังหน่อยกับกองกลกูจูบาดเนี่ยตายย้อนทูนบ,บนี่โบเมือที่ไปเพราะฉะนั้นก้าวล่วงไปได้แล้วอา<ร>ตมาไม่ไปประเทศอินเดียเพราะทูบเมาเวียนหัวนี่เทียนก็เลิกเอามาถาวายได้นะ เอาหลอดไฟฟ้ามากับสายไฟวัดอื่นๆคือกันนี่วัดทุ่มพนังสำราบอยูน่นี่งามขอวรนษาละพนวันบ่มีปัญญาพระพุทธเจ้าสอนให้มีศรัทธามีสิ้นมีจาค้ามีปัญญาไปละเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทาั้งหลายแก่ญาติของข้าพเจ้าทาั้งหลายที่ล่วงละไปแล้วสินการละนานเทินไม่มีประโยชน์นึงเลย มัมีความสุขอย่างเลยควรที่ว่าเพื่อไม่เป็นประโยชน์เพื่อไม่เป็นความสุขเพื่อความจิบหายไวบ,บอดเงินข้าพเจ้าเฉยๆสิ้นการลนานเถินไม่ได้ไต้ดีแล้วแต่มันจะมีประโยชน์อย่างเอาไปก็ก,กองเต็มทีบหนึ่งบัดนี่ยบังามเพิ่อนเอาบุญบ้านบุญเพื่อนบุญโรงเรียนบุญศาลากลางบ้าน มาเลยได้บ่าในขาวมัมอาจารย์ครับประวัาิขอน้อยขอหลอดยืมหลอดไฟฟ้าเน่ประว่าขอยืมสายไฟไปพร้อมเดี๋ยวประว่าไม่ครโฟนพร้อมเครื่องขยายเสียงพร้อมประบัติเม่เห็นว่าขอน้อยขอยืมเทียนเน่เว้นไว้จะเสื่อบัตรเนี่ยมันงามภรษาัญหาจะเทียนไปถวายพระเลิกได้แล้วนี่เห็นมันในไต้สับราบอยู่นี่บ่มีควรนพร้อมก็่ะเอามาแต่หลอดเดยแล้วเอาสายมันมานำ มีตลอดมือใส้ไม่ได้จริงๆมันจะสืเป็นประโยชน์และความสุขแกข้าพเจ้าทั้งหลายนี่เห็นหงัดมูนีล่องมอดและใต้เทียนมูทีนตะเพราะฉะนั้นเปลี่ยนใหม่พวกเราลูกศิษย์พระพุทธเจ้าต้องมีปัญญาอันไหนมันเหมาะอันไหนมันควรอันนี้มากหรืข้าน้อยยืมหลอดไฟเนยยืมสายไฟเนบัตรมาทรงพระบาทมันแตกไปสามอันเดอร์ข้าน้อยพระบาทบ่ซื้อมัดมื่อแฮนของหอมดิ นี่สามบอมมาขอยืมเทียนเนี่ยยังบาหออติดพวกห้ใส่นะเอาไปลวดบอกมาส่งกระด้นี่จำไว้ศรัทธาถึงขนาดว่าเทวดาก็ดีมารก็ดีพรมก็ดีสมณาพามต่างาศาสนาจะเอาเงินมาจ้างกี่แสนล้านไม่มีทางจะเปลี่ยนแปลงเพราะมั่นใจในปฏิปทาของตนเองเชื่อมั่นในกรรมเขาบอกว่ามาเข้า,าศาสนาของฉันมาอ้อนมาวอนมารับ แสงมารับของเบื้องบนแล้วท่านจะหายทุกหายเคราะห์หายโศกหายโรค,หา,โรคหายภายัยเคราะเข่าหัวแหลมพระพุทธเจ้าว่ามะหันตโรกาลิขหอยังโศพาเลหิกายทุจริตตังวจีทุจริตตังมโนทุจริตตังกาลิตตาวะที่แท้เคราะร้ายอันใหญ่หลวงคือความโง่ครัของคนโง่คือคนผ่านกระทำ กายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตนั่นแหละเคาะทำอย่างนี้มาเสียเคาะเดี๋ยวนี่มันนั่งกันสับลาบอยู่ดีนีมาเสียเคาะได้ไหนไดนมาเสียเคาะมาสู่ขวนเอินขวนเจ้าของผอมมาหับ้านเพราะว่าฝันพอดีเขาจะบอกเคาะอยู่หุ้นเคาะอยู่เสาเรือนเคาะอยู่บันไดบ้านเคาะอยู่ประตูเคาะอยู่ก่อนเสาเคาะอยู่ขีปวเคาะหมู่ว้นเข็นเสาบัน่ะ ไปเอื้อนเ่ราะไงมัดระบาดในทงหนางวัะวเราไปแหงมักแล้วยากให้เคาะหลายๆผคนขาพาดบ่าถือหนังสือก่อมทองหนางัวมากกับแซงแซะแซงแซะสุนันตูพนโตเยเทวาปรมาอินทาพมานตุลาเทวดาเจ้าทั้งหลายจงมาขับเอาอยังคันเพิงคันเทียนจเจ้าโลงเจ้าเสือเจ้าตาตาเมื่อดีเป็นเคาะดูไปเอาเงินเข้าไปจ่อยเคาะคือเก่าไม่ประโยชน,น์ยังเลยคอยไปแหงได้เสียเอาจักกระบุง พุทธสาวกพุทธสาวิกาทั้งหญิงทั้งชายที่เชื่อฟังพระศา,าสดาประพฤติทธรรมมาถึงขั้นนี้ชื่อว่าแก้วกล้าในทางจริยธรรมอาจจะยกตัวอย่างลบลงมาหน่อยถ้ายังไม่ถึงขนาดนี้มันมีเครื่องวัดนะเครื่องวัดความเข้มแข็งและความผ่อนแอถ้ายังไหวผีไหวเทวดาไหวเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าปา่าเจ้าเขา จังถือเลิกผานาทีวันจมวันฟูพระสุขเข่าพระเศร้าแกจําแหน่เหตุเกิดอภพศเคาะลมสุมราศีสแสดงว่ายังไกลห่างมากเลยทยาโตมพรทิยามูเลสากยาน,นังนันที่วัฒนุแปลปวานยังง ไปถึงบันึงวสุนักขัดตังสุมังคลังสุปป,ปาตังสุหุติตังสุขโนสมุขโตจะสุยิตทั้งพมจาริสุเลิกดีคู่ดีขณะดียามดีสว่างดีจังหวะดีเมื่อคนประพฤติดีพมจารีสุนี่มิได้งามดีทั้งนั้น